สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 23 ตุลาคม 2563 ครับ ช่องตองพรพรหมนะครับนำกำหนดวันโอนเงินค่าป่วยการอสม ปีงบประมาณ 2564 ซึ่งกำหนดโดยกรมบัญชีกลางนะครับ มาเล่าให้กับอสม ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศได้รับชม พร้อมกันครับ วันโอนเงินค่าป่วยการอสมปีงบประมาณ 2564 ครับ เริ่มแต่ตุลาคม 63 ถึงกันยายน 64 มีดังนี้นะครับ เดือนตุลาครับค่าป่วยการของเดือนตุลาโอนวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ค่าป่วยการของเดือนพฤศจิกายนโอนวันที่ 15 ธันวาคม ค่าป่วยการของเดือนธันวา 63 โอนวันที่ 15 มกราคม 64 ค่าป่วยการของเดือนมกราคม 64 โอนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 ค่าป่วยการของเดือนกุมภาโอนวันที่ 15 มีนา ค่าป่วยการของเดือนมีนา โอนวันที่ 12 เมษายน 64 ค่าป่วยการเดือนเมษายน 64 โอนวันที่ 14 พฤษภานะครับ 64 ค่าป่วยการของเดือนพฤษภาคม 64 โอนวันที่ 15 มิถุนายน 64 ค่าป่วยการเดือนมิถุนายนโอน 15 กรกฎาคม 64 ค่าป่วยการเดือนกรกฎาคมโอน 13 สิงหาคม 64 ค่าป่วยการเดือนสิงหาโอน 15 กันยายน 64 ค่าป่วยการของเดือนกันยายน 64 โอน 15 ตุลาคม 2564 สรุปนะครับค่าป่วยการ ก็คือโอนทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไป ค่าป่วยการเดือนนี้จะไปโอนวันที่ 15 ของเดือนถัดไป แต่ถ้าวันที่ 15 ของเดือนถัดไปเป็นวันหยุดราชการ ก็โอนวันทำการ ที่เป็นวันราชการก่อนวันที่ 15 นะครับ จะเห็นว่า จะโอนก่อนวันที่ 15 อยู่มีอยู่ 4 เดือนก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ 13 เป็นของเดือนตุลานะครับ โอนวันที่ 12 เมษายนวันที่ 12 เมษายน เป็นของเดือนมีนาโอนวันที่ 14 พฤษภาเป็นของเดือนเมษาโอนวันที่ 13 สิงหาเป็นของเดือนกรกฎานอกจากนั้นโอนทุกวันที่ 15 ของเดือนถัดไปทั้งสิ้นครับ แต่ที่น่าสังเกตนะครับค่าประกันของเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกา อาจไม่ได้ ตามนี้ตามตารางนี้เพราะอาจจะเป็นไปได้ที่ถ้า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จัดสรรงบประมาณ งวด 1/2564 งบประมาณค่าบริการของอสมมายังอบจทุกอบจ ไม่ทันภายในเดือนตุลาคมนะครับ เพราะ ก็เป็นไปได้ว่า เดือนตุลากับเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจจะไปได้พร้อมกันในวันที่15 ธันวาก็ได้2 เดือน 2,000 ไปเลยนะครับ ก็ต้องจับตามองต่อไปรายละเอียดเรื่องนี้ปลายเดือนตุลาเราจะนำ มาเสนอว่าตุลาคมนี้ ทุกอบจ.ได้รับงบประมาณจัดสรรหรือยังถ้าทุกอบจ.ได้รับงบประมาณจัดสรรภายในเดือนตุลาคมนี้เลย วันที่13พฤศจิกายนก็ได้เลยหลังจากนั้น ทุกเดือนก็ได้ตามกำหนดนี้ครับ สวัสดีครับ